เลยว่าผู้จัดคนดังอย่างพี่ไก่วรายุฑโอ้โหกุมขมับจากละครเลยค่ะเพราะนอกจากว่าละครที่เจ้าตัวทำเนี่ยเรตติ้งจะไม่ขยับแล้วยังโดนผู้ชมชาวเน็ตจับผิดชุดใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเรื่องเมคอัพนะของพี่ติ๊กซึ่งเป็นพระเอกด้วยรวมไปถึงเรื่อง
ค่ะ อืม อืม
CG ที่โอ้โหดูแล้วหลายๆคนบอกมันไม่สมจริงเลยอ่ะแล้วร้ายไปกว่านั้นคือมันมีอยู่ฉากหนึ่งค่ะเป็นฉากที่พระเอกต้องเปิดบ่อวิเศษให้นางเอกดูแต่เปิดมาปั๊บอ้าวคุณพระช่วยทำไมเป็นสีเขียวไม่มีอะไรในน้ำในบ่อเลยค่ะ
อา เออ
หลายๆคนก็ตกอกตกใจเอ๊ะลืมตัดต่อ CG ลงไปหรือเปล่าคราวนี้ก็เลยแชร์กันว่อนเลยเป็นเรื่องแบบว่าโอ้โหทอล์กของบันเทิงเลยทีเดียวร้อนไปจนถึงผู้จัดอย่างพี่ไก่วรายุฑต้องออกมาเคลียร์ชี้แจงหน่อยนะคะพี่ไก่บอกว่าฉากนี้ออกอากาศในช่องสามคือทุกอย่างปกติแต่ที่ทุกคนเห็นนะมันคือเวอร์ชั่นที่ยังทำไม่สมบูรณ์แต่แอปพลิเคชันน่ะนำไปลงเจ้าตัวก็ถามกลับเลยนะความผิดของไก่เหรอ
อืม
แล้วก็ตัดพ้อไปชุดใหญ่เลยโอ้โหซวยจริงๆ CG เนี่ยจ้างทำมาสี่เจ้าแล้วก็เอาเจ้าที่ทุกคนบอกว่าดีว่าเก่งอ่ะทำกันมาหลายเรื่องแต่มาเรื่องนี้เสียเงินไปตั้งเยอะได้งานออกมาอย่างที่เห็นน่ะแถมโดนด่าอีกเลิกทำละครเลยดีไหมจะได้ไม่โดนด่าอันนี้พี่ไก่เขาก็น้อยอกน้อยใจอะนะงานใครใครก็รักอยากให้ออกมาดีแต่ว่าก็ทำเองไม่ได้ทุกอย่างทิ้งท้ายจบแต่ไม่จบอ่ะเอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันเนาะช่วงนี้หลายๆคนอาจจะอยู่บ้านก็อย่าไปจับผิดอะไรมากมาย
ค่ะ เออ จ้ะ
ดูละครเพื่อความบันเทิงนะคะ
เออนะคะ คุณผู้ชมค่ะ